สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสม คนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่อง ผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล วันนี้คลิปวิดีโอนี้ ทางช่องก็มาประกาศรับซื้อ มาประกาศรับซื้อเหรียญอีก เช่นเคย ซึ่งเราเคยทำคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อไป สองสาม รอบแล้ว ตลอดจนไลฟ์สด แต่ก็ยังไม่มีท่านใดนำมาขาย ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเหรียญที่ทางช่องของเราประกาศรับซื้อนี่ เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ไม่ใช่เหรียญหาง่ายๆ ถ้าหาง่ายก็คงไม่ได้รับซื้อราคาแพงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไม่มีใครนำมาขายเราก็จะเพิ่มราคาขึ้นนะครับ เราจะเพิ่มราคาขึ้น ในส่วนราคาที่เราประกาศรับซื้อเหรียญละ ห้าร้อย นั้นอาจจะน้อยไปนะครับ ถ้าน้อยไปก็เลยไม่มีใครอยากขาย เราก็จะประกาศราคาเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้นำมาขาย เพราะว่าเราต้องการมากนะครับ ก็ลองรอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ คลิปที่จะประกาศให้ราคาเพิ่มจะเป็นคลิปต่อไป ไม่ใช่คลิปนี้ แต่คลิปนี้มาดูก่อนว่าเหรียญที่เราซื้อแบบไหนนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นรุ่นเก่าพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ ปีพศเป็นปีพศสองพันสี่ร้อย เอ้ย สองพันห้าร้อย ขออภัย สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เอาพศแรกก่อน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เหรียญที่ทางช่องเราประกาศรับซื้อ เหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็กปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้น นะครับ เหรียญพระเศียรขวางเรามีแล้วเนี่ย เราอยากได้พระเศียรตรง มาคู่กัน นี่คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ เรารับซื้อพระเศียรตรง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเหรียญละห้าร้อยบาท นะครับ ท่านใด ต้องการอยากจะขาย ก็ติดต่อมาได้นะครับ อีกพศหนึ่ง เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กเหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเรารับซื้อต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ เป็นพระเศียรตรงแล้วต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราอยากได้ นะครับเพื่อที่จะมาคู่กันกับเหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรขวาง นะครับรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทถ้าเป็นพระเศียรตรงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สรุปแล้วสองเหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับถ้ามีพร้อมกัน สองเหรียญก็ หนึ่งพัน บาทเรารับซื้อถ้ามีเหรียญใดเหรียญหนึ่งพศใดพศหนึ่ง ส่งมาขายทีละเหรียญก็ได้ นะครับรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระเศียรตรงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าพระเศียรตรง รับซื้อ เหรียญละ ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปวิดีโอต่อไปกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ